คณะสมาชิกปั่นจักรยานของอำเภอเขาวงนะครับทุกท่านทั้งทีมขาแกร่งขาแรงขาอ่อนนะครับ ได้บ่ไอ้ละปั้นจะเขาวงหน้าคู่พลสางและกระพลสว่างมาคุ้มไม่คุ้มเก้าครับ บัดนี้พวกขน้อยทั้งหลายได้มีความพร้อมเพรียงนะครับแล้วก็ขอบุญบารมีทลาเจ้าผู้ค้าเจ้าผู้เขากาเจ้าฟ้ามุงเมืองได้ดูแลลำแย่งลูกหลานที่ละปั้นจักรยานมือนี้สู้คู่สู้คนไปกะไปกลับก็เฮอได้รับความปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างตลอดเส้นทางเด้อสาธุ เอาเรียบร้อยเคลื่อนที่ได้เลยครับ
สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า เอาย่ำเท้าจ้า รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไงมันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลดผดผื่นจะหายไปกรวยไตจะกลับมาใสสะอาดเลือดฝาดจะกลับมาหน้าจะเด้งเด้งเด้งสมองจะแล่นปรี ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอายื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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 ลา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  ท่าต่อไปท่ารีดผ้าจับเตารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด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  ลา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  ลาลาลา
ปั่นจักรยานเพื่อให้ สมาชิกที่ปั่นจักรยานมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเราปั่นจักรยานเพื่อต้านภัยโควิดครับ ขอบคุณมากครับ
ลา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  ลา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  ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่นปั่นปั่น ปั่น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  ปั่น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  ลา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  ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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 ลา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  ลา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  ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะด้วยความปรารถนาดีจากทียี่สิบหก
ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับมีคณะปั่นจักรยานมามากมายนะครับ ประมาณห้าสิบสองท่านนะครับวันนี้นักปั่นของเราได้มาตรงนี้นะครับ ครับขอบคุณมากครับ อ้าวท่านใดจะกราบพระขึ้นมากราบข้างบนเลยนะครับจักรยานมาจอดตรงนั้นก็ถอดรองเท้าขึ้นมากราบ ครับวันนี้ ต้องขอขอบพระคุณสมาชิกปั่นจักรยานอำเภอเขาวงและก็อำเภอใกล้เคียงนะครับที่เดินทางมาร่วมปั่นจักรยานเพื่อออกกำลังกายและก็ศึกษาธรรมชาติตามเส้นทางนะครับสถานที่ต่างๆวันนี้วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเราปั่นมาทั้งหมดมีนักปั่นที่มาร่วมวันนี้ห้าสิบสองท่านนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับสมาชิกปั่นจักรยานทุกท่านนะครับขอบคุณโอกาสหน้าเราเจอกันใหม่นะครับทริปหน้าเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ